อิหยังอ่ะ อิหยังก็บ่บอก มีแต่เอิ้น จะเอิ้นนะอิหยัง อะไร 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 เปิดบ่ได้ เกิดอิหยังขึ้น
อุ้ยกับโซกี้ไปต่อ
<laughs> เกิดอะไรขึ้น เป็นหยัง
นี่ นี่มันท่วมผลมาก
ว้าว
อุ้ย
อุ้ย ลูกข่อย <laughs>
นี่มันท่วมผลนี่สวยงามเลย
โอ้ย พี่น้อง สวัสดีค่ะ ลืมสวัสดีเลยนะคะพี่น้อง ผู้บ่าวเอิ้นนะคะ อุ้ย อะไร
มันท่วมเป็นผลยังไงเห็นหมดเลย
ไปแม่ไปหามัน
อืม
สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ อยู่กับช่องหนูเล็กคนบ้านนานะคะ พี่น้องจ้า เรียนมาตาตีตาล้านเลยค่ะพี่น้องบ่ได้อันหอสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ แม่ท้องแก่นะคะ น้องคูณนะคะ แล้วก็อยู่กับผู้บ่าวค่ะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลัง ในความรู้สึกว่าเพิ่นคือสิเบ่งนะคะพี่น้อง เพิ่นคือสิเบ่งลูกค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ขาออกมาก่อนแล้วค่ะพี่น้อง เห็นเล็บสีขาวๆแล้วค่ะ เห็นเล็บแล้ว เล็บสีขาวๆแล้ว น้ำย่อยกับอันนี้แล้วนะคะพี่น้อง เอามันเป็นจังไดบ้างหันเนี่ย เจ้าของอยู่ไส
อยู่นี่แหละเขานั่งสังเกตมันนี่แหละ
<laughs>
มันเที่ยวลุกเที่ยวนอนเที่ยวลุกเที่ยวนอนอยู่เนี่ย
เออ ก็เลยว่าไปไสแม่นบ่
อืม
ที่จริงบอกให้ผู้บ่าวไปหาอันย่างหาอันเบิ่งอัน เบิ่งเห็ดนำอันเลาะเฮือนนะคะพี่น้อง เพื่อได้อันแกงเช้านะคะ แต่ว่ามื้อเช้าก็มาเบิ่งละรอบหนึ่งนะคะ เพิ่นมีน้ำเมือกออกนะคะพี่น้องจ้า
แสดงว่าตรงนั้นเขาเรียกน้ำเดิน
ใช่แสดงว่า
เมื่อเขาเจ้านี่เมื่อเขาเจ้านี่
เมื่อเช้าเพิ่นสิเอิ้นว่าน้ำเดินนะคะพี่น้อง คือเฮาก็เห็นงัวหลายหลายคนละค่ะออก แต่ว่าก็คือเฮาก็เป็นเกษตรกรคนเลี้ยงวัวมือใหม่นะคะพี่น้อง
มือใหม่นะครับ
เฮาก็บ่ทันเคยประสบกับ บ่เคยประสบกับเจ้าของว่ามันอันงัวออกลูกมันสิเป็นจั่งใดนะคะเฮาก็ลุ้นนะคะลุ้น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 มากๆนะคะ เบ่งอีหล่าเบ่ง มื้อเช้าเฮามาอยู่ห่างเพิ่นเพิ่นก็บ่อยากลุกนะคะพี่น้อง
เพราะอะไรในการครับ
เพราะว่าอีกสองสามมื้ออีกมื้อสองมื้อเพราะว่าแนวนี้
อืม อืม
ถามพ่อใหญ่มื้อเช้านะคะพ่อใหญ่ก็ว่าอีกมื้อสองมื้อว่าซั่นค่ะพี่น้องจ้า ยังถือเสืออยู่นะ
หืม
ถือเสืออยู่นะ อีลาเบ่งออก
ถูกมันเลยอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันจะออกง่ายอยู่
เออ อ้าว บ่เอิ้นพอบ่วะ พอโทรศัพท์ไปนำบ่วะ เดี๋ยว อุ้ม เบ่งล่ะเบ่ง อ้า หล่นก็อีก
เห็นอยู่ว่าคือว่า
เห็น นี่เด็ดเตียนต้นนี่ นี่นะคะ โอ้หมัวโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอยู่ในเรือนพุ่น
อืมนั่นแหละ
หลังจากที่ เลี้ยงแล้วก็รอคอยมาดนนะคะพี่น้องเพิ่นมาอยู่นำเฮาก็3 เดือนได้เนาะ3 ถึง 4 เดือนนะคะพี่น้อง เออแม่กำลังเบ่งค่ะพี่น้อง อ่ะเบ่งอีหล่าเบ่ง ออกง่ายๆเด้อออกง่ายๆมาเบ่งเลยลูก เบ่งเองเบ่งเอง ดูแค่แวะแค่แวะยังมั้ง ฝนกับบรรยากาศดีๆค่ะมื้อนี้ฝนตกฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะพี่น้องฝนตกแบบ ปล่อยๆนะคะพี่น้องปล่อยก็เดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็สะอันคอยนะคะพี่น้อง ก็บอกเพื่อนไว้ว่า คุยกับงัวนะคะคุณได้คุยกับงัวว่าคันจะออกก็ออกยามมื้อเช้าเด้อออกยามกลางเว็นเด้ออีหล่าว่าซั่นเพราะว่า ยามกลางคืนเนาะเฮาก็ย้านเฮาบ่เห็นจังซี่นะคะพี่น้องคันออกยามมื้อเช้ายามกลางเว็นก็คืออันจะเห็นเนาะ ขาออกมาแล้วค่ะพี่น้อง นี่ เบ่งอีหล่าเบ่ง เมื่อยบ่ลูก เอา อืด อืดแม่เบ่งซอยละแม่เบ่งซอย
เบิ่งเด้อครับพี่น้องเบิ่งเบิ่ง มาเบ่งล่ะเบ่ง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  ออกง่ายๆเด้อ
เปลี่ยนข้างแล้วค่ะพี่น้อง เอาเบงออกมาลูกแม่เบงซอยอืดไว้ อืดกำลังสีพ่นเอาอีกเอาอีก หนึ่งสองสามอืด มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วเบงอีกลูกเบงอีกอืดแม่เบงซอยไหม กำลังสีพ่นหนึ่งสองสามอืด เอาหมูมันก็เล่นจังสันอ่ะ ดูสิ อืด เย้ ลบมันกันดู เฮ้ย ผู้หญิงหรือผู้ชายดูสิ อ่ะ โอ้ยอย่าไปดึงนะมันออกเอง
โอเค ตัวผู้
<laughs> แสดงความดีใจกับคุณด้วยคุณได้ตัวผู้นะคะพี่น้อง เราได้ลูกวัวตัวผู้นะคะบักพันษานะคะพี่น้อง เออ โอ้ออกง่ายอยู่ค่ะพี่น้องจ้า เมื่อยทั้งแม่ทั้งลูกบอกเอาเฟืองอันนี้ให้มันนะ เสร็จออกให้มันนะหมูมันหนาว เสร็จซอยมัน มันเส้นลูกมัน
แม่มันคือ ก็ผ่าเป็นตัวนี้ผ่า
เอานั่นละน้ำเจ้าของประเทศเอาเฟืองกำไปหลายๆ
หัวหอมสิ
สิบ่ได้โละผ่าคนหนูบ่
หัวหอมเจ็บ
เออเดี๋ยวเขาไปเอากัน เดี๋ยวเอาตัวลูกไผลูกมัน โอ้แดงดีอยู่พี่น้อง ทายาท520ค่ะพี่น้อง เด็บบักเถิก เด็บบักพันษา <laughs> อีแหลงเตือนมันครู เอาเอ่ยกับน้องทักทายกันเอาพอจะเห็นกันเอา เลียไปทำความสะอาดลูก มันแห้งเด้อมันหนาว อ่ะลูกอีหลาลูกบักละ วันนี้วันที่23หรือ24วันนี้วันเสาร์24เออ24กำหนดคลอดคือวันที่22กรกฎาคมนะคะพี่น้อง แต่ก็เลยกำหนดคลอดไปแค่2วันนะคะ23กับ24นะคะ แต่ว่าเราก็สังเกตอาการมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะอู้ฝนตกดีค่ะเว้ยมื้อนี้ ไม่ละเย่เย่ ลุกออกละลุก
เหี้ยบ่เก่งมันกำลังบวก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 มัน
ลูกเพิ่นออกมาแล้วก็ ต่อไปเราก็สิได้ทำการเฝ้าเอาน้องงัวนะคะพี่น้อง ลุกลุกลุก แม่ เสียงหน่อยๆนั่นแม่ ลูก เกือกแก่บ่แล้วลูกคืน อึ๊บ อึ๊บ จ๊ะเอ๊ะ แม่ แม่ แม่น่ะละเลียอยู่นะ ลุกขึ้น ห่วยตกใจเบิดคุณ ลุกขึ้นลุกขึ้น ห้องใส่กันแม่กับลูกค่ะพี่น้อง หมอนี่ก็สนใจ หมอนี่ก็สนใจเขาได้หยังวะ อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงตึงตัง ลุกแล้วลุกลุกลุก ก็มาเบิ่งความน่ารักของน้องงัวนะคะพี่น้อง ต่อไปก็คือสิได้ถ่ายเรื่อยๆนะคะ พี่น้องจะได้อัปเดตนะคะสิได้ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ พัฒนาการของงัวน้อยนะคะพ่อพันธุ์สาของเรานะคะ อะไรคุณ ตื่นเสียงฝนบ่อ่ะลูกบักลาลูก เอ้า หัวต่ำ อ๋อหัวต่ำ เออ ห่วงดีแท้ ลูกมาลูก <laughs> เป็นตาหัว ค่ะ มื้อนี้ภารกิจก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปนะคะ พี่น้องจ๋า หนูเล็กก็หมานนะคะ หมานเลย พี่น้อง โตผู้นะคะ พี่น้องกำลังลูก โอ้ กำลังลูกค่ะ แต่โตผู้สีแดงใจวายเลยค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นทายาทของ SK520 นะคะพี่น้อง ตอนแรกหนูเล็กก็ลุ้นว่าอยากให้เป็นแบบตัวเมียนะคะ อยากได้ตัวแม่นะคะ เพราะว่าพ่อเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนะคะ คันได้ตัวแม่ก็สิได้ทายาทต่อไปนะคะ แต่ว่าก็ได้ตัวผู้ก็บ่เป็นหยังนะคะ ก็เป็นทายาทคือเก่า แต่ว่าคันได้ตัวแม่ก็คือสิได้เป็นแม่พันธุ์ของ สิได้ว่าแม่พันธุ์ทายาทของ 520 นี่สินะคะ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์คือกันนะคะพี่น้องค่ะ สีแดงงามๆเลยค่ะ ก็ภารกิจวันนี้ก็บ่ถือว่าหลายอันนี้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ จากการที่เพิ่นเบ่งแล้วก็เพิ่นคลอดนะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะพี่น้อง ถือว่าเพิ่นออกง่ายนะคะ แม่ชื่อคูณนะคะ ตอนนี้น้องเพิ่นลูกเพิ่นนี่ หนูเล็กก็จะตั้งชื่อว่าน้องพรรษานะคะพี่น้อง เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาแล้วนะคะพี่น้องจ๋า หนูเล็กก็เลยถือว่าเอาชื่อนี้ให้กับน้องเลยนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาพี่น้องนะคะ แล้วก็ฝากพี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูเล็กคนบ้านนานำนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปให้ด้วยสิ